สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็ก Khoyruddeen อาเว เลขที่ 3 วันนี้เด็กเขาจะมาอ่านสระ
เอา
เอา ตอเต่า สะกดคำว่า ตอ อา ตา จอจาน จอ
อือ
อือ จือ อ อา
Ni doh จอ อือ จือ Ni doh อ เอา
อ อา
อ เอา
อ เอา เอา
ตา
จา จือ เอา
Anu pulo, anu pulo lah. ตอ เอา
ตอ เอา เตา
ฟอ ไอ
ฟอ ไอ ไฟ
ดอ อำ
ดอ อำ ดำ
Bangak sikit kito tok leh. เตา
เตา
Dek, hal tu kau dek. ไฟ
ไฟ ดำ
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 กอ
กอ อำ กำ สอง
สระอือ มอ อือ
มอ อือ มือ
กำ กำ สอง
กำ สอง
มือ ตอ
ตอ
Baco bangak ah. ตอ อา
ตอ อา ตา
คอ อำ
คอ อำ คำ
สระอือ ทอ อือ
ทอ อือ
ถือ Bangak lah. ตา
ตา
คำ
คำ
ถือ ถือ Lagi. มอ อะ
มอ อะ มะ
รอ อะ
รอ อะ ระ
Ni pulo. มอ อา
มอ อา มา
มะ
มะ
ระ
ระ มา
อ อ
อ
อา อา
อา อา
Doh.
ดอ เด็ก
ดอ
ดอ
อู
อู ดู
ฮอ
ฮอ
เอา
เอา เหา
อา
อา
ดู
ดู
เหา
เหา
มอ อี
มอ อี
Bangak, bangak. Noh, ta tok leh tadi.
มอ อี มี
ซอ อำ
ซอ อำ สำ
พอ เอา
พอ เอา เปา
พอ เอา เภา
พอ เอา เภา
มี
มี
สำ
ผำ
สำเภา
มีสำเภา
มอ มอ เอา
มอ เอา เมา ทอทหาร ทอ
อะ
อะ ทะ รอ
เอ
เอ เล ทะเล
เมา
เมา
ทะ
ทะเล ฮอนกฮูก ฮอ
อะ หอ เอ
หอ เอ เห
บอ เอา
บอ เอา เบา
บอ เอา
บอ เอา เบา
เฮ
เฮ เบา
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 Bawah pulok, bawah pulok. ลอ อา
ลอ อา ลา
มอ อี
มอ อี มี
งอ
งอ
เอา
เอาเงา
ลา
ลาเงา
มี
ลามีเงา
รอเอา
รอเอาเรา
มออี
มออีมี
ตออา
ตออาตา
เรา
เรา
มี
มีตา
มออา
มออามา
ดออู
ดออูโด
สออี
สออีสี
มาดู
มาดูสี
มาดูซี
มาดูซี